มึงตายไปก็ดีแล้วไอ้เขียว กูจะเอาข่าวที่มึงตายไปบอกส้ม พอส้มเสียใจ กูก็จะดูแลส้ม และตอนนั้นน่ะ กูก็คงจะได้ส้มเป็นเมีย <laughs> ลาก่อนเว้ยไอ้เพื่อนรัก
ต้องถางซะบ้าง
โอ้ย
โลกจริงๆ
เฮ้ย เฮ้ย
ว่าไงเพื่อน
กูว่าไปกินข้าวกันดีกว่าไหมเพื่อนรัก
ก็ดีเหมือนกันว่ะ หิวเหมือนกันไป
ไป
โอ้ย
อิ่มมื้อนี้โอ้โห
อิ่ม
นี่เป็นไง
แน่นอนจริง
เฮ้ยไอ้เขียว
ๆมีอะไรแดง
มีเรื่องอยากบอกมึงว่ะ
เรื่องอะไรวะ
คือ กูไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งเว้ย
จริงดิ
เชง
ชื่ออะไรวะ
เขาชื่อส้มว่ะ
ส้ม ส้มลูกกี่เหลี่ยมอ่ะ ฮะ
นี่มึงรู้จักกันเนี่ย
โอ้โหใครจะไม่รู้จักสวยก็สวยแต่กูบอกตรงนะกูก็ชอบเขาอยู่เหมือนกัน
เฮ้ย คือถ้ามึงชอบเขาเนี่ย กูยอมเสียสละได้นะเว้ย
ได้ยังไงเรามันเพื่อนกันเว้ย เอาอย่างนี้ มึงกับกูมาแข่งกันจีบดีกว่า
ได้ แต่ถ้าใครจีบได้เนี่ยอย่าโกรธกันละกันมึง
ไม่มีปัญหาไอ้เกลอ
โอเคเพื่อน
เฮ้ย น้องส้มมาแล้วยังไงนี่เหมือนที่เองบอกเลยว่ะเฮ้ย
อ้าว นี่พี่สองคนมาทำอะไรกันตรงนี้อะจ๊ะ
คือพี่มายืนดักไม่ใช่ยืนดักคือพี่อ่ะมายืนคุยกันเฉยๆ
อ๋อ จ้ะ พี่เขียว
จ๋า
พี่กินข้าวหรือยังจ๊ะ
อ๋อพี่กินแล้วเรียบร้อยจ้ะ
เออพี่แล้วแม่พี่สบายดีไหมจ๊ะ
อ๋อสบายดีจ้าแกก็ยังแข็งแรงอยู่แกก็บ่นคิดถึงส้มอยู่นะ
แม่พี่ก็สบายดีถามถึงส้มด้วย
อ๋อ <laughs> จ้ะเออนี่วันก่อนฉันเห็นพี่เขียวขี่จักรยานผ่านไปจะไปไหนล่ะจ๊ะ
อ๋อพี่ไปตลาดไปหาซื้อเบ็ดนะจ๊ะ
อ๋อเสียดายวันนั้นฉันก็จะไปตลาดเรียกไม่ทันจะได้ขอซ้อนท้ายพี่ไปด้วย
เบ็ดมันหมด เหรอ โอ้โหคราวหน้าเรียกพี่ดังๆนะพี่จะได้ยินกันแล้วเราจะได้ไปตลาดด้วยกัน
ได้จ้า จ้ะเอองั้นเดี๋ยววันนี้ฉันต้องไปก่อนนะเดี๋ยวต้องเอาของไปให้แม่เดี๋ยวแม่จะบ่นนะจ๊ะ
จ้า จ้า
งั้นฉันไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
เจอกันนะจ๊ะพี่
จ้าเจอกัน เดินดีๆนะ
จ้า อ้าวนี่พี่สองคนนัดฉันมาทำไมอะจ๊ะ
คือบังเอิญอ่ะพี่ไปตลาดมาแล้วพี่เห็นตัวนี้มันน่ารักพี่ก็เลยซื้อมาฝาก
อ๋อ
พี่ก็ซื้อมาจ้ะ
โอ๊ย
เฮ้ย
พี่เขียว
จ้ะ
พี่เขียวรู้ใจฉันมากเลยอะฉันอะอยากได้ตุ๊กตาตัวนี้ตั้งนานละ
เหรอ อุ้ย
ฉันเดินผ่านที่ตลาดนะยังคิดอยู่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีแต่พี่ซื้อมาให้แล้ว
เหรอ จ้ะ
พี่รู้ใจฉันที่สุดเลย
โอ้ยส้มชอบอ่ะพี่ก็ดีใจแล้วแหละ
มันน่ารักมากเลยนะเนี่ย
น่ารักสิ
น่าเหมือนพี่เลยเนี่ย
หุ่นก็เหมือนด้วยสิ
<laughs> นี่เดี๋ยวฉันจะเอาไว้ห้อยกระเป๋าเนาะ
จ้า
เวลาไปตลาดเนี่ยจะได้
เวลาไปตลาดคนจะได้เห็นไงก็ดุกดิกก็ดุกดิก
น่ารักมากดูสิ
เฮ้ยดีใจอ่ะนะน้องส้มชอบอ่ะ เห็นหน้าเหมือนพี่เลยอ่ะ
น่ารักมาก
อ้าวเป็นไงเพื่อน ดูหน้าตาแบบ เศร้าๆยังไงวะวันนี้
ไม่ได้เป็นไร ก็แค่ไม่สบายนิดหน่อย
เหรอ มีอะไรก็ บอกเพื่อนได้นะเว้ย รู้ป่ะ เห็นซึมๆมาวันนี้ มาแปลก
พี่เขียวจ้า
อ้าวน้องส้ม
ฉันซื้อข้าวมาฝากจ้ะ
โอ้ยขอบใจจ้า
นี่มีของโปรดของพี่ทั้งนั้นเลยนี่
อุ้ย
น้ำเขียวด้วยจ้ะ
โอ้ยพี่เขียวก็ต้องกินน้ำเขียวใช่ไหม
<laughs> อันนี้ พี่ลองดูเดี๋ยวฉันเทให้กินเลยหรือเปล่า
จ้า โอ้ย
น้ำเย็นๆเลยจะได้ชื่นใจนี่จ้ะ
จ้ะ ลองชิมดูสิ ชื่นใจจริงๆเลยเนี่ย
<laughs> พี่พูดไป
รู้ใจจริงๆเลยครับเนี่ยเดี๋ยวดูนี่มีอะไรจะมากินวันนี้ผัดพริกหมูด้วยอ่ะ
ใช่กินดิ
ของชอบเลยอ่ะ
ร้อนไหมเนี่ยวันนี้ทำงาน
นิดหน่อยนิดหน่อยจ้ะ
<laughs>
เฮ้ย กูไปก่อนนะ
อ้าว เฮ้ยไปกินข้าวก่อนนะ เนี่ยน้องส้มซื้อมาฝากด้วยเนี่ย ไอ้นี่
พี่กินเถอะจ้ะ
มันแปลกๆตั้งแต่เช้าละ
อ๋อค่ะ สนุกมากเลยนะพี่
จ้า
สัญญาแล้วนะตุ๊กตา
เฮ้ย
ได้ได้นะ
นี่ไปไหนกันมา
ก็คือ ไปงานวัดกันมา
นี่มึงไม่ชวนกูเหรอ
ฉันเป็นคนชวนพี่เขียวเขาไปเองจ้ะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้มึงไม่คิดจะชวน
พี่อย่าไปว่าพี่เขียวเขา ฉันเป็นคนชวนเขาไปเอง แล้วฉันรู้นะว่าพี่คิดอะไรกับฉันอะเลิกคิดเถอะ ฉันไม่ได้คิดอะไรกับพี่แบบนั้น เพราะฉันคิดกับพี่แค่พี่ พี่ไม่ต้องมายุ่งกับพวกเราแล้วได้ไหมอะ ไปเหอะพี่เขียว
ไอ้เขียวมันดีกว่ากูตรงไหน แล้วไหนมึงบอกว่ามึงเป็นเพื่อนกูไงไอ้เขียว ไม่ได้ด้วยเล่ห์ ก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ มึงก็ต้องโดนวางยาเหรอวะ เขียว
เฮ้ย ยาเนี่ยมันออกฤทธิ์ช้า ใช้เวลาเป็นวันน่ะ แต่ตายแน่นอนเว้ย
อืม
พี่กินข้าวก่อนนะจ๊ะ
จ้ามา
มาเดี๋ยวฉันป้อนจ้ะ
โอ้ป้อนด้วยอ่ะดูดิ
กินเยอะๆ
อืม
<laughs> คำโตๆเลยพี่จะได้หาย
พี่ว่าโตเกินไป
เฮ้ยเพื่อน
อ้าวไอ้แดงมาไงอ่ะ
เห็นนั่งกินข้าวกันอยู่อ่ะ ก็เลยซื้อน้ำมาฝาก
เฮ้ย น้ำเขียวด้วยโอ้โหข้าชอบหน้าดูเลยว่ะ
ส้มด้วยนะ
ขอบคุณจ้ะ
ชื่นใจ แหมเพื่อนรู้ใจอย่างนี้แหละ
งั้นกูไปก่อนนะ
อ้าว
พี่ไปก่อนนะส้ม
แล้วไม่คุยอยู่คุยกันเหรอ ไม่นี่มันมาไป
จ้าเขาเดินจ้ะพี่กินข้าวต่อดีกว่ามาฉันป้อน ทีนี้เอาคำเล็กๆนะ นี่จ้ะ
มึงตายไปก็ดีแล้วไอ้เขียว กูจะเอาข่าวที่มึงตายไปบอกส้ม พอส้มเสียใจ กูก็จะดูแลส้ม และตอนนั้นน่ะ กูก็คงจะได้ส้มเป็นเมีย <laughs> ลาก่อนเว้ยไอ้เพื่อนรัก ส้ม ส้มไอ้เขียวมันจะ ส้ม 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 เฮ้ย ส้ม ส้มเฮ้ยส้มตื่น ส้มส้มเฮ้ย
ยาเนี่ยมันออกฤทธิ์ช้า ใช้เวลาเป็นวันน่ะ แต่ตายแน่นอนเว้ย
น้ำเขียวด้วยโอ้โหข้าชอบหน้าดูเลยว่ะ
ส้มด้วยนะ
ขอบคุณจ้ะ
อ้าวแล้วทำไมส้มไม่กินน้ำแดงล่ะจ๊ะ
ส้มไม่ชอบกินน้ำแดงอะจ้ะแต่ว่าส้มรับเพราะว่าเกรงใจพี่แดงเขา
อ๋อ น้ำเขียวพี่ก็ได้นะ
จ้ะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
ส้มตื่นส้ม ส้มกลับมาตื่น ส้ม ตาย ตายอะดีแล้ว ไม่ได้ตั้งใจ มึงเป็นเพื่อนรักกู มึงตายก็ดีแล้วนี่ ตายกันทั้งสองคนเลยไง อย่ากิน อย่ากินมึงอย่ากินอย่ากินส้มอย่ากินอย่า ไอ้เขียว กูไม่ได้ทำกูขอโทษ เพื่อนกูขอโทษ